Apple บริษัทที่เคยเปลี่ยนโลกด้วยการเปิดตัว iPhone ในปี สองพันเจ็ด และทำให้มือถือปุ่มกดอย่าง BlackBerry และ Nokia ไม่มีที่ยืนในสังคมอีกต่อไป ตลอด สิบ กว่าปีที่ผ่านมาก็คงไม่มีใครกล้าปฏิเสธว่า Apple คือตัวท็อปของโลกเทคโนโลยี แต่ปัจจุบันในยุคที่เทคโนโลยีพัฒนาแบบก้าวกระโดด และบริษัท Big Tech ต่างทุ่มเงินมหาศาลกับการลงทุนใน เอ ไอ ดูเหมือนว่า Apple กำลังจะแพ้ในสงครามนี้อยู่หรือเปล่า
And your device, in this case your phone, will figure out what you mean and help you get what you want done. That's a feature of the iPhone four S we call Siri.
ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นในปี สองพันสิบเอ็ด วันที่ Apple เปิดตัว Siri ผู้ช่วยอัจฉริยะที่สามารถควบคุมด้วยเสียงได้ และนั่นถือว่าเป็นครั้งแรกที่ผู้ใช้สามารถพูดคุยกับโทรศัพท์ได้โดยตรง ไม่ว่าจะเป็นการถามสภาพอากาศ ตั้งนาฬิกาปลุก หรือค้นหาข้อมูลด้วยเสียง และด้วยความล้ำสมัยและไม่มีใครเหมือนในยุคนั้น ทำให้ Siri กลายเป็นหนึ่งในจุดขายสำคัญของ Apple และทำให้คนเริ่มเชื่อว่าสมาร์ทโฟนกำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคของผู้ช่วยอัจฉริยะ
Tell me a joke.
I'm taking these cookies to the doctor. They feel crummy.
สิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือ Siri ไม่ได้ถูกสร้างจาก Apple ตั้งแต่แรก แต่พวกเขาใช้พลังแห่งความรวยในการเข้าซื้อกิจการแอปเล็กๆที่มีชื่อว่า Siri และนำมาพัฒนาต่อจนกลายเป็นฟีเจอร์หลักของ iPhone ถึงพวกเขาจะเปิดตัวมาได้อย่างสวยงามในช่วงแรก แต่ดูเหมือนว่าช่วงเวลาหอมหวานก็จะอยู่ได้ไม่นานสักเท่าไหร่ เพราะไม่กี่ปีต่อมาก็มีผู้ท้าชิงตำแหน่งอย่าง Amazon ที่เปิดตัว Alexa มาในปี สองพันสิบสี่
Alexa, how tall is Mount Everest?
Mount Everest's height is twenty-nine thousand twenty-nine feet, eight thousand eight hundred forty-eight meters.
How can it know so much? It's so small.
Well, it updates using the cloud. That's also how it gets its answers.
Just read that off the box, huh?
และตามมาด้วย Google Assistant ในปี สองพันสิบหก
Hey Google, book a table for two at El Cocotero on Tuesday at seven.
Alright, just in case that's not available, can I try between seven p m and eight p m?
Sure.
Alright, I'll call to book under your name and phone number, and I'll update you in the next fifteen minutes. Is that okay?
Perfect, thanks.
ถึงจะเปิดตัวตามหลัง Siri แต่ทั้งสองบริษัทก็พัฒนาได้รวดเร็วกว่า ทั้งความเข้าใจภาษาและความสามารถในการโต้ตอบเชิงลึก และตั้งแต่ตอนนั้น Siri ที่เคยเป็นผู้นำกลับค่อยๆถูกแซงหน้าไปเรื่อยๆ แต่ก็ใช่ว่า Apple จะยอมอยู่เฉยๆครับ เพราะในปี สองพันสิบแปด Apple ก็เล่นใหญ่โดยการดึงตัวจอห์น เจียนันเดรีย
John Giannandrea.
ผู้บริหารระดับสูงด้าน เอ ไอ จาก Google เข้ามาดูแล Siri และโครงการ เอ ไอ ทั้งหมด ในตอนนั้นผู้คนตื่นเต้นกันมาก เพราะนี่เหมือนจะเป็นสัญญาณสำคัญว่า Apple กำลังจะเอาจริง ทีมของจอห์นพยายามสร้าง Siri เวอร์ชันใหม่ที่เบากว่า เร็วกว่า และฉลาดกว่า แต่ปัญหาก็คือ Siri ถูกสร้างขึ้นบนระบบแบบเก่า การจะทำให้มันฉลาดขึ้นแทบไม่ต่างจากการต้องรื้อระบบใหม่ทั้งหมด และอีกหนึ่งปัญหาก็คือ Apple ยึดหลักว่าผลิตภัณฑ์ต้องเสถียรและปลอดภัย และเคารพความเป็นส่วนตัวก่อนปล่อยจริง แนวคิดนี้ทำให้ Apple เดินช้ากว่าคู่แข่งที่ยอมทดลองและค่อยๆแก้ไขไปเรื่อยๆ สุดท้ายด้วยปัญหาต่างๆและอุปสรรคที่เกิดขึ้นทำให้โครงการ Siri เวอร์ชันใหม่ไม่ผ่านมาตรฐานของ Apple และถูกยกเลิกไปในที่สุด
The head of Apple A I will be retiring in the spring of twenty twenty-six. Uh, that is John Giannandrea.
I mean, things can't get any worse, can they?
ChatGPT.
และจุดเปลี่ยนที่แท้จริงของทั้งอุตสาหกรรมก็เกิดขึ้นในปลายปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อทั้งโลกได้รู้จักกับ ChatGPT เอ ไอ ที่ไม่ได้ทำได้แค่รับคำสั่ง แต่สามารถพูดคุย อธิบายเหตุผล รวมถึงเขียนบทความได้ด้วย สิ่งที่ทำให้มันน่ากลัว ไม่ใช่แค่ความฉลาดของมัน แต่มันคือความรู้สึกว่าเรากำลังคุยกับคนจริง ๆ อยู่ เหมือนคนขนาดไหนถามผู้หญิงคนนี้ได้เลยครับ
ฮือฮาสาวญี่ปุ่นแต่งงานกับ ChatGPT ชี้รักแท้ไม่จำเป็นต้องมีตัวตน
หัวใจสำคัญของ ChatGPT คือสิ่งที่เรียกว่า แอล แอล เอ็ม ซึ่งเป็นโมเดลภาษาขนาดใหญ่ที่ถูกฝึกจากข้อมูลจำนวนมหาศาลบนคลาวด์ทำให้มันสามารถตอบคำถามซับซ้อนและบทสนทนายาวๆได้ ในทางกลับกัน Apple เลือกเน้นไปที่ระบบแบบ on device หรือการประมวลผลบนเครื่องเป็นหลัก ข้อดีก็คือความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยของผู้ใช้ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยกับขอบเขตความรู้ที่จำกัด และนี่คือเหตุผลว่าทำไม Siri ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ยังไม่สามารถตอบคำถามซับซ้อนหรือเข้าใจบริบทได้ในระดับเดียวกับ ChatGPT
Why you are so stupid?
That's not nice.
และเมื่อ ChatGPT สร้างมาตรฐานไว้สูงยิ่งกว่าไททัน หกสิบ เมตร Apple ก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าปัญหาไม่ได้อยู่แค่ Siri Craig Federighi หัวหน้าฝ่ายซอฟต์แวร์ของ Apple มองว่านี่คือจุดเปลี่ยนระดับเดียวกับอินเทอร์เน็ต เขาและผู้บริหารระดับสูงสั่งให้ทีมยกเครื่องระบบ เอ ไอ ใหม่แทบทั้งหมด และผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือ
We have so much to cover today. I'm gonna start with two things that are foundational to our platforms. First is Apple Intelligence.
เดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ Apple เปิดตัว Apple Intelligence ในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี นี่คือความพยายามครั้งใหญ่ในการนิยาม เอ ไอ ในรูปแบบของ Apple มันไม่ใช่แค่แอปแยกหรือแชทบอทแต่เป็นระบบ เอ ไอ ที่ฝังอยู่ใน iPhone iPad และ Mac โดยเน้นไปที่ระบบ On Device เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือในกรณีที่ต้องใช้พลังงานประมวลผลสูง Apple ก็มีระบบที่เรียกว่า Private Cloud Compute ซึ่งสร้างมาเพื่อรองรับงาน เอ ไอ หนักๆ บนเวที Apple โชว์ฟีเจอร์มากมาย ทั้งการสรุปข้อความ การเขียนและแก้ไขภาษา การจัดลำดับการแจ้งเตือน รวมถึงการเจนอีโมจิ และยังมี Siri เวอร์ชันใหม่ที่ดูเหมือนจะฉลาดขึ้นแบบก้าวกระโดดอีกด้วย ยังไม่หมดครับ Apple ยังประกาศอีกด้วยว่าจะผสาน ChatGPT ของ OpenAI เข้ามาในระบบ เพื่อให้ช่วยตอบคำถามซับซ้อนในจุดที่ Siri ไม่สามารถตอบได้ และฟังมาถึงตรงนี้ทุกอย่างถูกนำเสนอเหมือน Apple กำลังจะกลับมาทวงบัลลังก์ เอ ไอ และสร้างประวัติศาสตร์เหมือนตอนเปิดตัว iPhone อีกครั้ง แต่ความจริงแล้ว Apple Intelligence กลับก้าวพลาดตั้งแต่ก้าวแรกเลยต่างหาก เริ่มตั้งแต่ iPhone สิบหก ที่ถูกโฆษณาว่าเป็นเครื่องแรกที่สร้างมาเพื่อ Apple Intelligence แต่เมื่อวางขายจริง ฟีเจอร์ เอ ไอ กลับยังไม่พร้อมใช้งาน และต้องรอเวลาหลายสัปดาห์กว่าจะได้ใช้งานจริง แต่พอคนได้ใช้ก็ดูเหมือนจะไม่ปลื้มกันเท่าไหร่
Hey Siri, are you excited to show people how advanced your A I is in twenty twenty-five?
I can use ChatGPT to answer that.
Not a very confident answer. Hey Siri, open moon details for tomorrow.
I can use ChatGPT to answer that.
But Craig Federighi said that you could do it. Hey Siri, open the weather app. Show me the moon phase.
I don't know where you are.
I'm in the weather app. You have my location. It's literally there on the screen. Hey Siri, Can you scroll down a little?
Sorry, I don't understand.
และไหนจะเรื่องที่ Apple ต้องถอดโฆษณา Siri ที่มีเบลล่า เรมซี่แสดงนำออก เพราะฟีเจอร์ที่โฆษณาไว้ยังไม่สามารถใช้งานได้จริง
Siri, what's the name of the guy I had a meeting with a couple of months ago at Cafe Grenelle?
You met Zach Wingate at Cafe Grinnell.
Hey.
Zach!
Oh, wow, I, I didn't think you'd remember me.
Yeah, of course. As soon as I saw you, I'm like, it's Zach. Nobody walks like Zach.
Hey Siri, who's my daughter?
I'm not sure who that is. What's your daughter's name?
Well, if I told you her name, then you wouldn't know who it is. Okay, who is my wife?
I'm not sure who that is. What's your daughter's name?
No, my wife isn't my daughter. That would be very awkward.
เรื่องนี้ลุกลามไปถึงคดีความเรื่องโฆษณาเกินจริง และมีข่าวว่าผู้บริหารภายในบางคนเรียกความล่าช้านี้ว่าความน่ารังเกียจและความน่าอับอายเลยทีเดียว และต่อมาในปี สองพันยี่สิบห้า ก็มีรายงานว่า Apple กำลังเตรียมเปิดทางรองรับ Gemini เพิ่มเติม ภาพนี้สะท้อนให้เห็นถึงความจริง ว่าถึง Apple จะยังยึดอุดมการณ์เรื่องความเป็นส่วนตัวอย่างเหนียวแน่น แต่ในโลกที่ เอ ไอ แข่งกันด้วยความฉลาดและความรวดเร็ว Apple ก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเปิดบ้านเพื่อรับความช่วยเหลือจากภายนอก เพื่อให้ทันความคาดหวังของผู้ใช้ในยุค เอ ไอ
So many people associate Apple and A I with Siri. I mean, since plus ten years ago now.
Mm-hmm. Sure.
And so there is a real expectation that Siri should be as good, if not better, than the competition.
Oh, and I think ultimately it should be. That's, that's certainly,
But it's not right now.
that's certainly our mission. Yeah, but that's, that's, that's our mission.
ภาพรวมของปัญหา Apple ไม่ใช่แค่ Siri ช้า หรือ Apple Intelligence ยังไม่สมบูรณ์ แต่คือการที่โลกเทคโนโลยีกำลังก้าวเข้าสู่ยุค เอ ไอ อย่างรวดเร็ว บริษัท Big Tech ต่างแห่ทุ่มเงินมหาศาลลงทุนใน เอ ไอ แบบไม่หยุดยั้ง Apple กลับต้องเดินบนเส้นบางๆ ระหว่างการไล่ให้ทันความเร็วของโลก กับการรักษาหลักการเรื่องความเป็นส่วนตัวและภาพลักษณ์ของแบรนด์ไว้ ทำให้ Apple ดูเหมือนจะตามหลังทั้งในแง่ความสามารถของ เอ ไอ และความคาดหวังของผู้ใช้ แต่สงครามครั้งนี้ก็ยังไม่จบครับ จากประวัติศาสตร์ Apple ก็พิสูจน์มาหลายครั้งแล้วว่าพวกเขามักไม่ชนะเพราะมาถึงก่อน แต่ชนะเพราะมาที่หลัง และทำให้สิ่งเหล่านั้นใช้งานได้จริงอย่างมีประสิทธิภาพ บางที Siri เวอร์ชันใหม่ที่จะออกในปี สองพันยี่สิบหก อาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนเหมือนตอนที่สตีฟ จ็อบส์เปิดตัว iPhone เป็นครั้งแรกก็ได้ แต่คำถามที่สำคัญที่สุดคือ ในยุคที่ เอ ไอ พัฒนาแบบก้าวกระโดด Apple จะยังมีเวลามากพอหรือเปล่า
You know, we set out to tell, uh, people last year where we were going. I think people were very excited about Apple's values there, an experience that's integrated into everything you do, not a bolt-on chatbot on the side, something that is personal, something that is private. We started building some of those and delivering some of those capabilities. I, in a way, appreciate the, the fact that, uh, people really wanted uh, the next version of Siri, and we really want to deliver it for them, uh, but we want to do it the right way.
When's the right way gonna come along?
Well, in this case, we really want to make sure that we have it very much in hand before we start talking about dates, for obvious reasons.
ในคลิปอาจจะอธิบายเรื่อง แอล แอล เอ็ม ไม่ละเอียดมากนะครับ ถ้าใครอยากศึกษาเพิ่มเติม แนะนำวิดีโอนี้ครับ เขาอธิบายดีมากๆ